ข่าวเช้าหัวเขียวในวันที่ 15 กันยายน 2568 เปิดฉากขึ้นด้วยเสียงเอื้อนเอ่ยต้อนรับผู้ชมที่คุ้นเคยในเช้าวันอาทิตย์ที่แสงแดดอ่อนๆรำไรผ่านม่านบางแห่งเมืองไทยบรรยากาศที่ปลุกหัวใจให้สดชื่นเหมือนสายหมอกที่ค่อยๆจางหายไปเมื่อดวงตะวันเริ่มสาดแสง ความรู้สึกกขอองค์การเริ่มต้นวันใหม่ถูกเย็บปะปนด้วยกลิ่นกาแฟร้อนและเสียงจิ้งหรีดก่อนรุ่งสางทุกอย่างดูลึกลับนิดหน่อยแม้แต่เสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างก็เหมือนต้องการจะบอกเล่าเรื่องราวอะไรบางอย่างที่รอการเผยตัว ในตอนนี้ผู้ชมได้พบกับพิธีกรคู่หูที่คุ้นเคยกันดี สีหน้ายังคงกระปรี้กระเปร่าดีพอที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ชมว่าทุกข่าว ทุกประเด็นจะถูกนำเสนอด้วยความตรงไปตรงมาและจับประเด็นสำคัญ วันนี้มีหลากหลายเรื่องราวที่พร้อมจะแทรกซึมเข้าไปในหัวใจของผู้คนตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวอย่างราคาสินค้าเกษตร ความเคลื่อนไหวทางการเมืองไปจนถึงเหตุการณ์ที่คนทั้งประเทศให้ความสนใจ เสียงแรกที่เปิดคือเสียงสัมภาษณ์ชาวสวนมะม่วงในจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ปากบอกถึงความวิตกกังวลใจเมื่อต้นทุนการผลิตสูงขึ้น น้ำมันแพงราคาปุ๋ยพุ่งแต่ราคาที่ได้รับกลับสวนทางกับต้นทุนบางสวนปิดประตูเงียบๆเพราะแบกภาระไม่ไหวบางเจ้าที่พยายามลดต้นทุนโดยใช้วิธีธรรมชาติหรือหันมาใช้ปุ๋ยหมักการจัดการน้ำซึมซาบในดินให้ดีที่สุดเพื่อให้ประหยัดแต่ก็ยังยอมรับว่ายังไม่เพียงพอเมื่อบัญชีค่าใช้จ่ายบวกค่าขนส่งบวกค่าแรงแล้วกำไรเหลือเพียงหลักสิบหรือไม่ถึงเลยก็มีเสียงนั้นแทรกอารมณ์ความเหนื่อยล้าและความหวังกับสายตาที่ยังมององค์การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่ไม่แน่นอนฝนตกไม่เป็นเวลาร้อนจัดแผดเผาทั้งหมดนี้ทำให้ผลผลิตลดลงความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ต่อมามีการตัดภาพมายังตลาดค้าส่งผักผลไม้ในกรุงเทพมหานคร เสียงรถสิบล้อเสียงคนขนส่งเสียงแม่ค้าตะโกนราคาประกาศสินค้าเสียงคุยในตลาด พิธีกรถามถึงเหตุผลที่ราคาผักผลไม้บางชนิดขึ้นสูงกระทันหันชาวสวนเล่าไปถึงค่าขนส่งที่แพงขึ้น น้ำมันดีเซลที่ราคาขยับสูงขึ้นตลอดแนวทาง แถมยังมีต้นทุนพิเศษที่เกิดจากการจัดส่งเดินทางไกล บางแห่งต้องผ่านพื้นที่ขรุขระความล่าช้าซึ่งทำให้ผักผลไม้เน่าเสียระหว่างทาง บางรอบส่งมาแล้วถูกทิ้งแล้วก็ต้องส่งมาใหม่ พิธีกรตั้งคำถามว่ารัฐบาลมีมาตรการอะไรช่วยเหลือหรือไม่ ชาวสวนตอบว่ามีโครงการสนับสนุนแต่หลายคนยังเข้าไม่ถึงต้องใช้เอกสารมาก ต้องผ่านขั้นตอนหลายชั้น จึงทำให้ความช่วยเหลือไม่ถึงมือ ในมุมของผู้บริโภคเสียงความคิดเห็นจากแม่บ้านในชุมชนเมืองดังขึ้น พวกเขาบอกนะว่าราคารับประทานอาหารมื้อเช้าแพงขึ้น ผักสลัดผักสดที่เคยซื้อได้ในราคาปกติกลับกลายเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยเมื่อรวมกับข้าวสารกับเครื่องปรุง ส่วนราคาน้ำมันพลังงานไฟฟ้าที่ดูผันผวนตามตลาดโลกก็เป็นส่วนหนึ่งของภาระที่พวกเขาต้องแบก พิธีกรทำหน้าที่ไม่เพียงแค่ตั้งคำถามแต่ยังชวนให้คนดูย้อนมองว่า เราพร้อมจะปรับพฤติกรรมหรือไม่ หันมาปลูกผักกินเองลดการอยากได้อยากมีเพื่อให้ชีวิตอยู่ได้ โดยไม่พึ่งพาราคาที่ขึ้นลง การอภิปรายชั่วคราวเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและตักเตือนเล็กน้อยเมื่อลูกค้าเปิดเผยว่า บางทีตัดสินใจซื้อแค่ผักพอกรุบกริบ แล้วใช้ซ้ำๆใหม่ๆ แต่ก็รู้สึกว่าต้องเสียศักดิ์ศรีในการเป็นแม่บ้านอยู่บ้าง เดินเรื่องมาสู่ประเด็นทางการเมืองที่เริ่มเก็บความสนใจของผู้คนมากขึ้น พิธีกรพูดถึงการเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองใหม่ที่กำลังรวบรวมสมาชิกในหลายจังหวัด ภาพจากทีมข่าวส่งตรงจากภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางแสดงให้เห็นการชุมนุมในรูปแบบที่ไม่ใหญ่โตนักแต่เต็มไปด้วยพลังของประชาชน เห็นธงสีเสียงเพลงเสมอเป็นการประดิษฐ์มวลของความหวัง บ้างก็ใช้สื่อโซเชียลแจ้งข่าวเพื่อนัดหมาย บ้างก็ใช้วิธีปากต่อปากในชุมชนเล็กชุมชนใหญ่หลายคนบอกว่ารู้สึกว่าตัวเองมีเสียง ถ้ามีโอกาสได้ออกมาแสดงความคิดเห็น ได้ออกมาเดินกับกลุ่มคนที่มีแนวคิดคล้ายกัน ความรู้สึกของเราไม่ใช่แค่ผู้ฟังเกิดขึ้น แต่ก็มีคำถามตามมาว่าฝ่ายรัฐจะรับฟังอย่างไรมาตรการที่จะทำให้การเคลื่อนไหวเหล่านั้นมีผลจริงเป็นอย่างไร เสียงจากนักวิชาการถูกนำมาให้ความเห็น เขาบอกว่าการเคลื่อนไหวของประชาชนในช่วงนี้มีลักษณะใกล้เคียงกับการปรับโครงสร้างของพลังทางการเมือง ไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การประท้วงแต่เพราะว่ามีการตั้งคำถามเยอะขึ้น คนถามถึงสิทธิคนถามถึงความถูกต้องคำถามเชิงโครงสร้างของอำนาจและการกระจายอำนาจกลับมาถูกหยิบยกขึ้นมา พิธีกรตั้งคำถามปลายเปิดว่าถ้าหากภาคประชาชนได้มีส่วนร่วมได้จริง จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม จะเป็นเพียงการแสดงออกทางสังคมหรือจะสามารถเปลี่ยนแปลงกฎหมาย เปลี่ยนนโยบาย เปลี่ยนโครงสร้างได้ ภาพตัดมายังแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชน มีกรณีหนึ่งที่ผู้ป่วยในโรงพยาบาลรัฐร้องเรียนว่าการบริการช้าล่าช้าราวกับถูกมองข้าม ภายใต้ความแออัดของผู้ป่วยหมอกับพยาบาลต้องทำงานหนักเกินกำลัง เคสเร่งด่วนรอนานกว่าเพื่อนรัดเข็มขัดทรัพยากรไม่พอขณะเดียวกันมีเสียงประชาชนเรียกร้องให้มีการปรับปรุงระบบสาธารณสุขให้ดีขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอาจยังขาดบุคลากรขาดอุปกรณ์ขาดยา บางพื้นที่ต้องเดินทางไกลเพื่อเข้าถึงบริการพื้นฐาน แต่ก็มีแพทย์ประจำบ้านที่อุทิศตนเข้ามาทำงานในพื้นที่ชนบท บางคนใช้ทุนบางคนมาทำงานจิตอาสาเล่าเรื่องราวบาดใจที่ได้ช่วยคนไข้ที่มาเดินทางหลายชั่วโมงทำแผล เด็กเล็กร้องไห้เพราะเจ็บปวดผู้สูงอายุต้องถูกยกขึ้นรถเพื่อนำส่งต่อไปยังโรงพยาบาลใหญ่ ทั้งหมดนั้นสะท้อนถึงความจริงที่เงียบกว่าข่าวใหญ่ แต่สำคัญไม่แพ้กัน หนึ่งในข่าวที่ดึงสายตาคนไทยได้มากคือข่าวสิ่งแวดล้อม ภาพถ่ายของแม่น้ำสายหนึ่งที่มีสีแปลกไป จากเดิมที่ควรเป็นสีน้ำตาลอ่อนหรือดำแต่ดูใสสะท้อนท้องฟ้า แต่กลับกลายเป็นสีเขียวเข้มสิ่งมีชีวิตเล็กๆลอยวับวับเหมือนสาหร่ายหรือสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ ชาวบ้านในชุมชนริมแม่น้ำร้องเรียนว่ากลิ่นเหม็นคละคลุ้งหลังฝนตกหนักน้ำท่วมขัง หลายบ้านได้รับผลกระทบที่เรียกว่า แม่น้ำพิษ ก็ว่าได้พิธีกรถามจนถึงหน่วยงานท้องถิ่น และกรมทรัพยากรน้ำได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบร่วมกับนักวิชาการ ผลการตรวจเบื้องต้นพบสารเคมีบางชนิดที่สูงกว่าค่ามาตรฐาน มีของเสียที่มาจากโรงงานอุตสาหกรรมและบ้านเรือนที่ทิ้งน้ำเสียโดยไม่ผ่านการบำบัดเต็มที่ ชาวบ้านเรียกร้องให้มีมาตรการคุมเข้มและการลงโทษอย่างจริงจัง มีการจัดตั้งชุดเฝ้าระวังชุมชนเองเพื่อช่วยเก็บตัวอย่างและตรวจวัดคุณภาพน้ำ ประสานกับหน่วยงานราชการเพื่อเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใส ในจุดหนึ่งของรายการผู้ชมได้เห็นเรื่องราวที่อ่อนโยนและให้ความหวังอยู่บ้าง เช่นโครงการเด็กที่อยู่ในชนบทได้เรียนรู้การปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อบริโภคเองในชุมชน โรงเรียนประถมในอำเภอห่างไกลมีคุณครูโครงการเกษตรศึกษา ร่วมกับชาวบ้านสอนให้เด็กสนใจธรรมชาติ รู้จักปลาไม้ใบไม้ดอกอาหารที่เติบโตจากดินรู้จักการหมุนเวียนทรัพยากรช่วยลดค่าใช้จ่ายครอบครัวและสร้างความภาคภูมิใจเด็กๆได้ขายผลิตผลเล็กๆเป็นรายได้เสริมซึ่งแม้จะไม่มากแต่ก็ช่วยให้ครอบครัวพออยู่พอกิน และที่สำคัญที่สุดคือสร้างจิตสำนึกว่าปลูกพืช รักธรรมชาติใส่ใจสิ่งแวดล้อมไม่ได้เป็นภาระ แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ช่วงกลางรายการมีคอลัมน์ข่าวสั้นๆที่ ข่าวเช้าหัวเขียว มักจะใส่เพื่อให้ผู้ชมทันเหตุการณ์สำคัญ เช่นภัยแล้งที่กำลังคืบคลานในหลายพื้นที่ ประกาศเตือนคุณภาพอากาศในเมืองใหญ่ที่ลดลง และฝุ่น PM 2.5 ที่เริ่มกลับมาอีกครั้งหลังฝนหยุดตก ความเสี่ยงต่อสุขภาพโดยเฉพาะเด็กเล็ก ผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัวกำลังเป็นที่กังวลมีการแนะนำวิธีป้องกันเช่นสวมหน้ากากเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งดื่มน้ำมากๆรับประทานผักผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง ซึ่งทั้งหมดถูกนำเสนอด้วยภาษาที่เข้าถึงง่าย ไม่ใช่ศัพท์วิชาการที่ซับซ้อนเพื่อให้ทุกคนเข้าใจ ภาพยนตร์สารคดีสั้นที่สอดแทรกเข้ามาในรายการในช่วงใกล้จบ เป็นเรื่องของผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่บนยอดเขาในภาคเหนือ บ้านเธอห่างไกลไฟฟ้าใช้งานไม่สะดวก แต่เธอกลับมีรอยยิ้มที่อบอุ่นดวงตาของเธอส่องประกายเมื่อพูดถึงสวนสมุนไพรเล็กๆที่เธอปลูกเองใช้ใบไม้เมล็ดพันธุ์พื้นบ้านแผ่ขยายความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรให้เด็กในหมู่บ้านและผู้ที่มาเยี่ยม เยียวยาคนไข้ด้วยยาสมุนไพรช่วยบรรเทาอาการปวดข้อปวดหลังใช้ใบหญ้าคาใบมะขามป้อมใบเตยบ้างไปกว่านั้นเธอยังชี้ให้เห็นว่า ความรู้พื้นบ้านอาจหายไปหากไม่มีคนสนใจ หลายคนหนีเข้าหาเมืองใหญ่บ้างไปเรียนจบก็ไม่กลับบ้านทุกอย่างเปลี่ยนไปแต่สมุนไพรที่ขึ้นในดินที่เธอปลูก ไม่ได้ขึ้นเพราะตลาดหรือเงินแต่เพราะหัวใจที่รักความเป็นบ้านเกิด ความรู้ที่สืบทอดมาหลายชั่วคน เมื่อเวลาเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของรายการ เสียงพิธีกรกล่าวถึงสิ่งที่ผู้ชมอาจไม่ได้สังเกตโดยตรง แต่มีผลต่อทุกชีวิตการเติบโตของเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน กฎระเบียบเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียที่อาจถูกปรับเพื่อควบคุมข้อมูลเท็จ ข่าวปลอมที่เคยถูกเผยแพร่โดยไม่มีการตรวจสอบ ถูกตั้งคำถามถึงบทบาทของทั้งสังคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พิธีกรแนะนำให้ผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล มีการแสดงตัวอย่างข่าวที่ถูกแชร์เร็วแต่ไม่จริง แล้วผลกระทบที่ตามมาคือนำไปสู่ความเข้าใจผิด ความหวาดกลัวและบางครั้งถึงขั้นทำให้สังคมแตกแยกได้ จบรายการด้วยการฝากข้อความจากผู้ชมที่ส่งมาทางโซเชียล มีทั้งคำชมความขอบคุณที่รายการนำเสนอเรื่องจริง เรื่องที่บางทีหนังสือพิมพ์ไม่ค่อยกล้าเขียน หรือสื่ออื่นไม่ค่อยให้พื้นที่ผู้คนเล็กคนธรรมดาที่ไม่มีเสียง ข้อเสนอแนะว่าหากทำได้อยากให้มีเวิร์กช็อปทำข่าวเชิงลึกในพื้นที่ชนบท อยากให้มีการลงพื้นที่บ่อยขึ้น อยากให้มีการสัมภาษณ์ในภาษา local ภาษาถิ่นเพื่อให้คนที่ไม่ถนัดภาษาไทยกลางได้มีโอกาสได้พูด ได้บอกเรื่องราวของตัวเองพิธีกรเอามือแตะอกและกล่าวว่า พวกเราจะพยายาม น้ำเสียงจริงใจรอยยิ้มและคำสัญญาไม่ได้อยู่เหนือความเป็นจริง เพราะสิ่งที่สำคัญคือการสร้างความไว้วางใจ และวันนี้พวกเขารู้สึกว่าได้รับมันจากผู้ชม หลังจบเสียงเพลงปิดรายการเสียงหัวใจของผู้ชมหลายคนอาจจะเต้นแรงขึ้นเล็กน้อยด้วยความคิดที่ถูกจุดไฟ ความรู้สึกร่วมที่ว่าเราไม่ใช่คนดู แต่เราเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวของประเทศนี้ เรื่องราวของราคาผลผลิตที่ลดความทุกข์ยากที่ผู้ป่วยเจอความหวังที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน สมุนไพรเล็กๆที่ปลูกจากใจข่าวสั้นที่อาจถูกมองข้ามแต่ไม่ใช่วันนั้นเพราะสื่อปลุกให้ตื่นขึ้นมา ในเวลาเดินทางกลับบ้านระหว่างทางรถติดผู้คนบนมอเตอร์ไซค์รอยยิ้มบนใบหน้าคนขายของริมถนน เด็กน้อยในชุดนักเรียนจับมือแม่เดินเข้าหาชุมชน เสียงโทรศัพท์แจ้งเตือนข่าวร้อนๆใหม่ๆ และการตั้งคำถามของผู้คนที่ขึ้นมาชั้นใน ช่างเป็นเช้าของวันที่ไม่ทัรรอรมดาเลย เมื่อทุกเรื่องราวที่ดูไกลกลับกลายเป็นใกล้ตัวเมื่อทุกเสียงเล็กๆได้ยินชัดเมื่อเรายอมฟัง ข่าวเช้าหัวเขียว 15 กรัม ยอยักษ์ 68 ไม่ได้เพียงพาให้เห็นโลกผ่านข่าวสาร แต่นำทางให้ผู้ชมมองโลกผ่านหัวใจ มองความเป็นจริงที่อยู่ทุกวันมองความลำบากและความหวังมองคนที่อาจถูกลืมแต่มิได้ถูกทิ้งและในเช้าวันนั้นเมื่อแสงแดดสาดส่องผ่านหน้าต่าง แม้โลกจะยังมีเงามืดแต่ก็ยังมีแสงที่ทอซ้อมองเห็นและให้เราเดินไปต่อ